สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ และวันนี้ก็มากับ Custom Night ในเกม Five Nights at Freddy's Sister Location อีกแล้วละครับ คืนนี้มากับคืนที่ ห้า Girls Night หรือว่าค่ำคืนของเหล่าสาวๆ นั่นเองนะครับ ในรอบนี้เนี่ยคือเขาจะยัดตัวที่มีความเป็นผู้หญิงมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบาโรรานะครับบิดดี้แบบ อันนี้คือเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะ แล้วก็มีมินิรีน่าทั้งสองตัว แล้วก็มีฟันทามฟ็อกซี่และบอนเน็ตนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราน่าจะโฟกัสอยู่หลักๆเลยก็คือมี Foxy นะครับ คือเราต้องมอง cam เจ็ดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มินิรีน่าคือเราต้องเปลี่ยนไปเป็น cam หก แล้วก็ทำการ control ช็อคใส่มัน แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น cam เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ น่าจะประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ มาเริ่มที่ normal กันก่อนครับ ไป เดี๋ยวเราต้องทำการลดจอนะครับปึ๊บ มาที่ cam เจ็ด โอเค สวยอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ฟังเสียงตุ้มดีๆนะครับ ว่ามันจะมาตอนไหนนะฮะ ฟังเสียงบอลโลล่าด้วยนะครับ อุ้ย ผมลืมเช็คหรือเปล่าเนี่ย ผมลืมเช็คแน่เลยครับ ผม <laughs> คือแป๊บเดียวมันมาเร็วมากอะ่ะ มันต่างจากตัวอื่นจัง โอเค ปึ้ง ประมาณนี้ นะครับ มาไวจังนะแก คือยิ่งเราพับมาก บอนเน็ตก็จะโผล่มามากด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันใกล้กว่านี้ดีกว่านะครับ มา มันบางทีมันไปเองด้วยนะ เนี่ย มันหายไปเองนะครับ มาละ มาละ เฮ้ย ยังนี่ว่า เนี่ยมันไม่กล้าเข้ามานะเนี่ย เฮ้ย เมาบัก เมาบัก อือฮึ มาใกล้ยังเอ่ย ใกล้แล้ว ปิดแล้วครับ โอเค บอลโลล่าหายไปละ น่าจะประมาณนี้นะ ผมว่า หลักๆคือเราต้องเอาเมาส์มาลงมาให้ทันด้วยนะครับ อือหือ อันนี้ดังยังวะ ยังนะครับ ผมลืมเปิดเสียงดังด้วยสิ นะ อุ๊ย อื้อหือ ชิบหายละ ผมลืมเช็ค ลืมไปว่ายังมีฟ็อกซี่อยู่นะครับ
I'm going to find a way inside.
โห มีเสียงอะไรหลายหลายหลายอย่างเยอะมากเลยตอนนี้ โอ้ no อ้าว มาเพิ่ม ผมต้องเงียบแล้วอะ ให้ตายเถอะ โอเค ผมรอไอ้บิดี้แบบนานมากนะฮะ
Want to play hide and seek?
อืม My God หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ค่อยพูดนะครับ เพราะว่าคือถ้าผมพูดอ่ะ
Find a way inside.
มันจะไม่ค่อยได้ยินอะไรเท่าไหร่นะครับ มันก็ make sense นะใช่ไหม อืม ผมต้องอย่าลืม Foxy นะครับ แค่นั้นอะผมว่าเพียงพอแล้วนะครับ ในด่านนี้นะ แล้วก็กดปุ่มให้มันดีๆนะครับ
Save me a dance for another day, perhaps.
โอเค ถือว่าเริ่มยากขึ้นมาบ้างละ เพราะว่าเราต้องโฟกัสหลายๆอย่างนะครับ เราต้องหมั่นเปิดตลอดเวลา เปิด Foxy ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ต้องคอยสลับ ไอ้สลับเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอก แต่ว่าเราต้องแบบ บางทีไอ้ตัวบิดดี้แบบจะบุกมา หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบคอยหมั่นดูดีๆนะครับ ประมาณนั้น ต้องฟังดีๆแหละ เออ เอาละ เดี๋ยวเราไปลุยกับ Very Hard กันเลยแหละครับ มาดูซิว่าผมจะตายอีกไหมนะครับ เพราะว่าเล่นมาทุกคืนตายทุกคืนเลยนะครับ มา ลองดูครับ โอ้ my god ฟังดีๆ ฟังดีๆนะครับ มา โอ้ยไวมาก โคตรไวอ่ะ
Don't want to play hide and seek.
My god อันนี้มันยังไม่มาเนี่ย
Find a way inside.
ใช่ไหม อันนี้มาละ หายไปแล้วครับ อุ้ย โอเค
I'm going to find a way inside.
เออ อ้าว ชิบหายแล้วกู มันมาทีหลายห้องเกินอ่ะ เวรละ มองไม่เห็นโว้ย
I'm going to find a way inside.
ช่วยด้วย ผมใช้โคตรไม่ประหยัดเลยฮะตอนเนี้ย
Don't want to play hide and seek.
ให้ตายเถอะ
I'm going to find a way inside.
ให้ตาย โห ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ รอบนี้
I'm going to find a way inside.
เฮ้ย
I'm going to find a way inside.
จบแล้ว นะครับ ลาก่อนทุกคน
Don't want to play hide and seek.
น่า ผมว่านะ ตอนนี้ผมกำลังคิดได้แล้วว่า เราอ่ะไม่ต้องดู ไม่ต้องดู Foxy มากขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่านะ คือประมาณว่า อ่ะ อย่างแรกเลยคือตัวบาโรล่าเนี่ย บาโรล่าเมื่อไหร่ที่มันหูของเราอ่ะได้ยินว่ามันเริ่มมาอยู่ตรงกลางละ คือมันไปละนะครับ อันนี้คือผมเท่าที่ผมเข้าใจนะ คือมันไปละ แล้วเราเอาประตูออกได้เลยนะครับ อย่างที่สองคือตัว Foxy Foxy เนี่ยคือ เอ่อ ประมาณ หกวิเช็คครั้งหนึ่งผมว่าน่าจะ work นะครับ แบบนับแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมผมน่าจะประมาณหกวิมั้งนะครับ ห้ามมากไปกว่านั้น หรือว่าห้ามน้อยไปกว่านั้น ไม่งั้นก็อาจจะ อาเฮือเหมือนผมได้นะครับ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เช็คครั้งหนึ่งก็ยังได้นะครับ ถ้าที่ผมคาดเดานะ Multitasking Fuck อ่า shit Oh my god ผมว่ารอบนี้น่าจะใช้เวลานานเลยแหละครับ มา วันนี้ โอ้โห ยาวๆไปฮะ ปกติผมแบบว่าตายรอบเดียวแล้วรอบต่อไปผ่านเลยนะ แต่ว่ารอบนี้นี่น่าจะนานนะครับ น่าจะหนักเลยแหละ <laughs> น่าจะหนักว่ะ วันนี้
Find a way inside.
เอาอีกแล้วว่าโอ้โหอะไรวะ อืมคือเหมือนกับว่า เวลาออกซิเจนหมดถึงแม้ว่าเราจะกดลงไปแล้วอะแต่ถ้ามีบอลเน็ตอะเนี่ยเราสนใจบอลเน็ตก่อนนะครับ มันจะ work กว่าเมื่อกี้ผมสนใจออกซิเจนก่อนซะงั้นนะครับคิดว่าจะทัน
I'm going to find a way inside.
แต่มันไม่ทันซะงั้นนะครับ เนี่ยค่อยทำก็ได้นะครับ เอาบอลเน็ตให้จบก่อนออกซิเจนอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
Play hide and seek.
มันไม่ได้หายไวขนาดนั้นนะครับ แต่พูดปุ๊บก็ลืมฟอนไฟฟ็อกซี่เฉยนะ
I'm going to find a way inside.
บ้าเอ้ย
I'm going to find a way inside.
เอ้ากูตีน โอ้โห my god สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั่วโมง สิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องมองให้มันน้อยลงมากๆเลยนะครับอย่างนี้ แต่ไงก็ไม่ได้ได้อะ
I'm going to find a way inside.
ไม่มีทางเลยครับ No way อ่ะแบบ like no way อ่ะแบบ no way อ่ะ no way home อ่ะ
Play hide and seek.
มันไม่ใช่หกนาทีว่ะมันประมาณหกนาทีครึ่งเนาะ โหแต่ผมเกือบแล้วว่ะหกนาทีประมาณหกนาทีเป๊ะๆนั่นแหละครับอืม
Play hide and seek.
เมื่อกี้เสียงหลอกเหรอวะ บักเฉย เมื่อกี้มีเสียงตุ้มก่อนก่อนที่มันจะพูดนะครับ ผมก็ปิดประตูละ เงียบกริบนะ งงเลยกู แล้วก็มาหลอกอะไร เป็นอะไร เอาละครับนี่คือเสียงผมในอนาคตนะครับที่ผมกำลังตัดต่ออยู่อันนี้ผมเลือก run ที่ผมผ่านมานะก็คือความจริงแล้วเนี่ยมันมี run ที่ fail อีกเยอะเลยแหละครับแต่ว่าพอละนะเห็นอันที่ fail ไปเยอะละเอาอันที่ผ่านบ้างแล้วกันเนาะซึ่งความจริงแล้วเนี่ย
รู้แล้วว่าเสียงไหนจะ
สาเหตุที่ผมแพ้ส่วนใหญ่อาจจะเพราะว่า
หูแม่งบอด
ผมกลัวตัว Funtime Foxy มากเกินไปความจริงแล้ว run ที่ผมทำการชนะมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีพลังงานเหลือเยอะนะครับมันเหลืออีกประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ว่าในรันนี้เนี่ยผมเกือบจะให้ตัว Foxy บุกมาถึงสองครั้งด้วยกัน คือผมเนี่ยทำการแบบไม่ดูบ่อยครั้งมาก เพราะว่าเออช่างมันให้มันพุ่งเข้ามาหาประตูเราไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ผมเนี่ยคลายกังวลแล้วก็กดเอาจอขึ้นมาเนี่ยน้อยครั้งมากขึ้น ไม่รัวมากกว่าเก่านะครับประมาณนี้ แล้วก็อาจจะรวมถึงเรื่องบอลโลล่าที่เมื่อไหร่ที่มันเข้ามาให้ทำการปิดเนาะ แล้วเมื่อไหร่ที่มันเริ่มมาอยู่ที่กลางหู ที่ผมพูดว่ากลางหูเนี่ยหมายถึงตัวตรงกลางนะครับ เออตรงกลางของของตัวเราเนี่ยแหละ เออประมาณนี้ ให้เราทำการเอาประตูขึ้นเลยนะครับ คือไม่ใช่ให้มันเสียงหายก่อนแล้วค่อยขึ้นนะ คือมันมาอยู่ตรงกลางปุ๊บ เอาออกเลย มันไม่มาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าคือมันก็แล้วแต่คนนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าใครรู้ได้ก่อนหน้านั้นก็ดีไป มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดพลังงานได้มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ทั้งหมดน่าจะประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวต้องรอดูว่าเออความยากที่มากกว่านี้เนี่ยต้องเคลียร์ต้องแก้ไขยังไงนะครับ โอเค ผมในอนาคตก็น่าจะเท่านี้นะครับ กลับไปยังปัจจุบันเหมือนเดิม
I'm going to find a way inside. I don't want to play hide and seek.
โอ้ย
I'm going to find a way inside.
เฮ้ย เวน
I'm going to find a way I'm going to find a way inside. Play hide and seek. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside.
Save me a dance for another day, perhaps.
Yes! โอ้ ตีดดตึด <laughs> ขำแห้งหนึ่งที เรียกได้ว่าหนักจริงครับ โอ้โห แทบหายใจไม่ทั่วท้องเลย อืม โอเค อันนี้น่าจะเป็น โอ้โห เรียกได้ว่า หน้าชุ่มแล้วนะครับ <laughs> ชุ่มไปด้วยกลิ่นเน่านะฮะ แล้วก็เขียวนะครับ ทุกคนเริ่มไม่ดีใจนะฮะ เริ่มแบบว่า เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เมื่อกี้หนักจริง โอเค จบไปแล้ว Girls Night โอ้โห ครั้งต่อไปจะเป็น Weirdos นะครับ ซึ่งจะมีเพียงแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวเอ่อซึ่งที่เราต้องกลัวเนี่ยก็คือมี บอนเน็ตไม่ค่อยเท่าไหร่ เยนโด ไอเนี่ยไอสองตัวเนี้ยถ้ามาคู่กันนี่คือเราต้องสนเยนโดก่อนแล้วค่อยสนบอนเน็ตนะครับ แล้วก็จะมีอิเล็กโตแบลบนะครับ แล้วก็มินิรีนาก็คือ เราต้องทำการอ่า ไปที่ cam หกแล้วก็กลับมาที่ cam สามอะไรเงี้ยเออ สลับกันอ่า cam หก cam สาม cam หก cam สี่แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยดูว่าเยนโดมาไหม แล้วก็กด L L ให้ทัน แค่นั้นก็ก็น่าจะไหวนะครับ เอาล่ะ แต่ว่าเอ่อใน part นี้เป็น part ที่ ห้า แล้วเนาะเดี๋ยวผมขอพักยาวๆก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทำอ่า fnaf diary ของเกมภาคนี้ part แรกกันก่อน แล้วเดี๋ยว หกถึงสิบ ค่อยหลังจากนั้นละกันเนาะโอเคครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ